Hello everyone สวัสดีครับคุณผู้ชม ขอต้อนรับสู่ Life in U S A by เฮียเบิ้ม Las Vegas ที่นี่คือ Lake Tahoe ที่อันนี้อยู่ในส่วนของรัฐ nevada นะครับ เดี๋ยวเราจะข้ามไปที่ Lake Tahoe นะครับ บ้านที่เราพักนะครับ รถบ้านนะครับ ฝนตก นี่ร้านอาหาร ป่าสนทั้งนั้นนะครับ บนภูเขา ป่าสนนั้นเป็นเชื้อเพลิง เรามียางนะครับทำให้ไฟป่าเกิดขึ้นได้ง่ายมากนะครับ เนี่ยมาเดินอยู่ชายหาดนะครับ ข้างหลังนี้เป็นที่เล่นกีฬา วอลเลย์บอลนะครับ หนูนั้นถังขยะ ป้องกันหมีมาเขี่ยมาคุ้ย แข็งแกร่งนะครับนี่ป่าสนรอบชายหาด ที่ Lake Tahoe เดินบนหาดทรายนะครับ ใน lake นี้จะมีห่านด้วยนะครับ เดี๋ยวซูมให้ดูนะครับ ห่านสี่ตัว ห้าตัว อันนั้นเป็นเรือ ล่อง ในเลคนะครับ สำหรับ มีบริการอาหารด้วยนะครับ ต้องซื้อเป็นแพ็กเกจนะครับ นี่ก็สะพานเชื่อมไปลงที่เรือ ตรงนี้ก็จะเป็นห้องครัวนั่งกินได้ด้วยนะครับ น้ำใสเย็นนะครับ บนเขาที่ยื่นออกมาในเลคนั้นก็จะมีบ้านมีห้องพักเป็นรีสอร์ทนะครับ ก็เรือที่จอดไว้นี่ก็ให้เช่านะครับ เป็นหมอกฝนที่ลงมานะครับก็หมอกเป็นภูเขาอยู่ด้านหลังนู้นเลยนะครับ หนาวเย็นนะครับ ตอนนี้ฝนก็ปรอยๆมาเรื่อยๆนะครับ เจ็ตสกีก็มีนะครับ ใครอยากจะขับ อยากจะซิ่งก็ได้เลยป่าสนรอบๆข้างใน lake นี้นะครับ Lake Tahoe อันนี้ในโซนเขตของรัฐ nevada นะครับ อากาศเย็นมากนะครับโอ้โหนี่เป็นนกรอกินปลานะครับ ตรงนั้นก็เป็นห่านนะครับ ระวังมันโดนไล่จิกนะครับนี่โซนนี้เป็นโซนของรีสอร์ทนะครับก็มีกระต๊อบเป็นหลังๆให้เช่าไปนะครับ ส่วนอีกฝากถนนหนึ่งนั้นเป็น campground นะครับของรถ อาร์ วี หรือกางเต็นท์นะครับ ขอบคุณนะครับที่ติดตามชมนะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้า ขอบคุณครับ See you next time. Bye bye.